ที่แบบข้อเสีย
อ๋อมอ๋อมแอม
แอมก็ได้เอาแอม แอมเลยวันนี้มาสามคน
วันนี้สามคนที่นี่กินแล้ว
เออแต่ว่าอยากอีกแล้ว
โอ้นี่มันมาเขียบ
ก็โจสีขาว
นะครับ
มาขยับมา
ชิดชิดกัน
จากอัมรินทร์ทีวีนะครับผม
ไม่ได้กินข้าวเลยดูดี
ใช่สัมภาษณ์เราจะไปกินข้าว
ขอเช็คกันอีกนิดนึงชิดกันอีกนิดนะ
ได้ไหมเอ่ยโอเคครับเข้าไปพอจะยุติไปใช่ไหม
ประมาณนี้ประมาณนี้จ้ะโอเค
อ่ะบอสโจจ๋าวันนี้เรียกว่ามาโปรโมทเดินสายเซอร์ไพรส์แฟนๆใช่ไหม
ครับวันนี้อบอุ่นมากครับทีมภาพยนตร์ไทยเรามาพบปะแฟนหนังอยู่ที่บิ๊กซีบางพลีครับอบอุ่นหลายครับพี่น้องก็คิดว่ากำลังใจคนแน่นทุกรอบเลยตั้งแต่เช้ามา
อืมเป็นไงบ้างครับหลังจากหนังฉายกระแสก็ยังไม่ลดลงเลยคน
ถือว่า
ลง
ไม่แผ่วนะครับไม่แผ่วยังแรงต่อเนื่อง
ไม่ไม่ไม่นึกว่ายังไม่พร้อมกิน
แต่ตอนแรกจะมาดีแล้ว
เดินหาเธออยู่
โอเคโอเค
แต่ว่าเราเราเราคิดว่าคือแฟนๆจะไม่เยอะขนาดนี้ แต่ว่าคือเกินคาดทุกอย่างเลยแฟนยังแน่นหลายๆจังหวัดหลายๆโรงภาพยนตร์แฟนคลับยังให้การตอบรับสนับสนุนนะครับ
อืมเป็นไงบ้างแบบว่าพอคนดูแล้วคนชื่นชมเยอะมากบอสเกี่ยวกับเรื่องภาพเรื่องบทเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ครับการคือบางบางคนก็ให้คะแนนเนาะบางคนก็สิบสิบสิบบางคนให้แปดให้เก้าหรือให้ห้าก็แล้วแต่คนชอบนะครับคือแต่ว่าทางคนอีสานผมคิดว่าเพิ่นออกมาตามที่ผมได้ไปสัมผัสมาให้แล้วก็ให้ทีมไปถามก็คือแบบเพิ่นว่าสนุกม่วนอยากให้มีอีกอยากให้มีภาคสองอีกอย่างนี้ผมก็เลยเดี๋ยวให้เอาภาคแรกให้รอดก่อนครับ
เออถ้าถามสองคนนักแสดงของเป็นไงบ้างมีกับลูกเป็นไงบ้างลูก เป็นไงบ้างแบบว่าหนังได้ฉายแล้วแฟนให้การตอบรับอย่างดีเลย
ดีใจค่ะ ที่แรกก็คิดอยู่ว่าตอนฉายมีคนมาเบิ่งบ่เนาะหนูก็คิดอยู่เพราะว่ามันเป็นหนังหนังแรกที่พ่อเฮ็ดแล้วก็เป็นหนังแรกที่ครอบครัวหนูแบบลงทุนนำถูกไหมคะแล้วก็เป็นหนังแรกที่หนูร่วมแสดงด้วย
ตื่นเต้นไหมพอแบบว่าคนมาดูเราในบทบาทที่เป็นอยู่หน้าจออะไรอย่างเงี้ย
ตื่นเต้นค่ะ ปกติหนูก็ทำการแสดงด้านหน้าเวทีมันอยู่ด้านหน้าเวทีมันชินแล้วค่ะแล้วพอหนูเข้ามาแบบมา
ลงหนังเขียนบริบทเนาะ
แม่
เป็นบรรยากาศคนเห็นเราใกล้ๆนะ
มันเป็นภาพยนตร์หนังหนูก็เขินๆอยู่บนเจ้าของแล้วก็เขินเฮ้ยก็เล่นได้สิไหมคะ
ภาคสองจะมีไหมถามบอสครับถามพ่อยัง
เดี๋ยวครับคือภาคแรกผมขอให้ให้ทุนก่อนตอนนี้ใกล้แล้ว
อ่า
นิดนึงเดี๋ยวรอประกาศวันวันนี้แหละครับเก็บวันนี้แล้วก็รอวันอังคารพรุ่งนี้
อื
นะครับเดี๋ยวยอดทางผู้ใหญ่เมเจอร์ก็จะแจ้งมา
ก็ได้จะได้ดูยอดว่า
ใช่ครับแต่ถ้าไม่แต่ถ้าไม่เกิดถ้าไม่มีแรงปะทะหรือเกิดการปะทะชายแดนผมคิดว่าตอนนี้โอ้โหน่าจะ
มันถึงเป้าเราไหม อ่ะ เออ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 
น่าจะเยอะแล้วแต่ว่าตอนนี้คือเนาะ ครับไม่เป็นไรก็ตามอัตภาพครับเราก็ส่งกำลังใจลงพื้นที่
อืม อ่า
นะครับไปให้กำลังใจแล้วก็ส่วนหนังเราเราก็ ต้องก็ต้องมาพบปะแฟนหนังเพราะว่าชีวิตเราก็ต้องดำเนินการดำเนินงานเนาะผับบาร์ร้านอาหารศิลปินก็ยังทำงาน
อืม
เราก็ทำงานเราก็แต่ว่าคือส่งพลังส่งเสบียงเราก็ยังเป็นเบื้องหลังที่ส่งพลังให้อยู่ครับ
อ่าอ่ะ อ๋อมแอมล่ะลูกเป็นไงบ้าง
ค่ะ ก็รู้สึกแบบดีใจค่ะ ที่แบบเราไปออกโชว์จังหวัดไหนก็ก็แบบพี่น้องเพิ่นมาให้กำลังใจให้การตอบรับภาพยนตร์ไทยอ้ออย่างอบอุ่นค่ะ
อืม
ว่าจะเป็นทางสายอีสานเนาะค่ะ ไปแต่ละจังหวัดก็อบอุ่นค่ะ เพราะว่าคนกรุงเทพก็อบอุ่น
อืมพูดถึงล่าสุดทางคายอ้อทีมงานคายอ้อก็ได้ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือผู้อพยพด้วยเป็นไงบ้างบรรยากาศ
ครับคือถือว่าเราก็ทำหน้าที่ในการช่วยเหลือ คนไทยด้วยกัน
อืม
เวลายามภัยมา เราก็ต้อง ช่วยเหลือกันแบ่งปันกันนะครับอบอุ่นครับแต่ว่าเป็นภาพที่เราไม่อยากเห็นแต่มันก็มันเกิดขึ้นมาแล้วเนาะเราในฐานะที่เป็นศิลปินก็ทำหน้าที่ที่จะในส่วนที่ช่วยเหลือได้เราก็
อืม
ตั้งแต่วันแรกเราลงพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นบุรีรัมย์แล้วก็ศรีสะเกษปกติว่าพรุ่งนี้เนี่ยเราจะกลับไปสุรินทร์แต่คาดว่าคือเพราะว่าสุรินทร์ก็ประกาศเป็นพื้นที่ภัยพิบัติเนาะครับเราก็คงจะคาดว่าหยุดไว้ก่อนแต่เรายังทำหน้าที่ที่จะสิ่งไหนที่เป็นผู้อยู่เบื้องหลังที่จะส่งเสบียงหรือส่งกำลังใจ
อืม
ให้เราก็จะทำ
อืม
นะครับ
บรรยากาศหน้างานเป็นไงบ้างบอสแบบว่าผู้คนที่อยู่
โอ้ผมเห็นแววตาแต่ละคนแบบรู้สึกหดหู่ นะครับแต่เราก็ถือว่าไปเติมกำลังใจบางคนก็บอกว่าเออ ร้องเพลงน้ำแน่เติมกำลังใจให้แน่เออแต่นี่ก็สุขทุกข์พอแห้งแล้วก็เศร้าพอแห้งแล้วครับแล้วก็บางคนก็ถือบัตรหนังคายอ้อมานี่ไปดูมาแล้วนะบางคนก็บอกว่าคือเหตุการณ์สงบก่อนจังไห้จังสิไปให้กำลังใจในโรงหนังเห็นทีมงานคายอ้อไปเราก็ไปในนามของคายอ้อเลย นะครับก็ดีครับส่งกำลังใจให้กัน
อืม เอาอุ๋งอิ๋งเป็นไงลูก ได้ไปที่นู่นได้ไปแบบเห็นผู้คนอะไรอย่างเงี้ย
ก็ หนูก็ดีใจค่ะ ดีใจเพราะว่าเห็นเพิ่นปลอดภัยดีแล้ว แล้วก็คิดรู้โตนเพิ่นค่ะ เพราะว่าเราบ่รู้ว่าเราอยู่ในจุดนั้นแล้วเราเป็นเขา เขาคิดจั่งใด แล้วเรา ถ้าเราเป็นเขาแล้วเราสิคิดจั่งใดที่ไปเจอสถานการณ์แบบนี้ บางคนอาจสิแบบคาดบ่ถึงว่าถิ้มของถิ้มอิหยังไว้แล้วมาแบบตัวเปล่าแบบเนี้ยค่ะ
บางคนคนแก่อายุห นอนติดเตียงเนาะ
เขาได้มีพูดคุยอะไรกับเราไหมที่แบบว่าในเรื่องของการให้กำลังใจเราให้กำลังใจเขายังไงบ้าง
มีอย่างวันก่อนเราก็ไปเจอคนแก่พี่หลากไปมอบแล้วทีมเราก็ไปมอบ
เออ
ผ้าอนามัยอะไรต่างๆเครื่องอาหารอาหารแห้งอะไรต่างๆส่งกำลังใจให้กัน
อืม อืมยังมีลูกเขาได้พูดคุยอะไรกับเราไหม
ก็มีค่ะ หนูก็ บอกแต่เพิ่นบอกเพิ่นว่าให้สู้สู้เป็นกำลังใจให้แล้วก็บอก พ่อเอบอกทีมงานของเขาแบบ คอยแบบเบื้องหน้าแม่นบ่
มันเป็นอะไรปัตเตอร์เหรอ
ก็ได้แต่ให้กำลังใจค่ะ
ก็ขอให้
เลี้ยวเหรอ
ภาวนาให้สงบสุขโดยเร็วพลันแล้วก็อย่าให้มีการสูญเสียเกิดขึ้นอีกเนาะพี่น้องชาวไทยแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นแนวหน้าสำคัญก็คือแนวหน้าก็คือทหารไทยเราก็ขอให้องค์สยามเทวาธิราชปกปักรักษาคุ้มครองให้ปลอดภัยทุกชีวิตนะครับขอให้สงบเร็วๆ
อืมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางของบอสเป็นไงบ้างเกี่ยวกับการปะทะกันระหว่างสองประเทศอะไร
มันเป็นเรื่องของอธิปไตย นะครับมันเนาะคือให้เป็นหน้าที่ของทหารการเมืองส่วนเราก็คือ ศิลปินเราก็ทำหน้าที่ของเราและส่งกำลังใจให้นะครับ
อืมกับคนในพื้นที่บอสเขาเรียกว่าเป็นแฟนคลับเราแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนคนนี้
โอ้โห พื้นที่ที่เกิดขึ้นสี่จังหวัด ชายแดนอีสานใต้ก็คือเป็นพื้นที่ของอู่ข้าวอู่น้ำของสาวน้อยเพชรแพงโดยเฉพาะศรีสะเกษเพชรบ้านแพง
อืม อ่า
แล้วก็บุรีรัมย์สุรินทร์ อุบลราชธานีคืออู่ข้าวอู่น้ำของสาวน้อยเพชรแพงทั้งหมดเลยครับ
อืมมันจะมีผลกระทบอะไรกับการทำงานในอนาคตเราไหม
ถามว่าในอนาคตผมมองว่าคือในตอนนี้วันสองวันก็อาจจะ น่าจะคลี่คลายลงแต่ว่าในส่วนของหนังผลกระทบมากมายเลยจากที่มาดีๆนะครับแต่ว่าคือได้เห็น
อืม
การยิงปะทะกันแล้วก็ ก็เลยกลายเป็น กลายเป็นเนาะมันก็เลยกลายเป็นเบรกไว้ก่อนอย่างเงี้ย
อ่า
ครับ
อืมหลังจากนี้มีลงพื้นที่อีกไหมครับหรือว่าจะไปที่ไหนบ้าง
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวขอทีมงานคุยกันก่อนนะครับแต่ว่าคือปกติพรุ่งนี้จะไปสุรินทร์ก็คงเบรกไว้ก่อนเดี๋ยววันหน้าค่อยๆว่ากัน
อืม อืมสิ่งที่เราไปมันมีอะไรที่ประชาชนเขาขาดเหลือแล้วเขาอยากได้บ้างไหมครับที่แบบว่าเขามาบอกเราอะไรอย่างเงี้ย
มีครับมีครับอย่างเช่นผ้าห่มหมอนมุ้งอย่างเงี้ย ครับแต่เราก็ส่งต่อให้กับชุมชนต่างๆว่าตรงนี้ขาดนะตรงนี้ขาดนะ ครับ
อืมแต่เขาก็ยังอยู่กันได้
ก็ยังยังอยู่กันได้เพราะว่าคือในส่วนของการช่วยเหลือของหลายๆคนอินฟูคนดังหรือทางภาครัฐตอนนี้ก็ระดมช่วยกัน นะครับเราก็จะกลับไปช่วยอีกครั้งอยู่ครับ
อืมอ่ะสุดท้ายอยากจะให้ทั้งสามคนให้กำลังใจให้กับประชาชนที่เป็นผู้อพยพในพื้นที่หน่อยครับ
ค่ะอ๋อมแอ๋มนะคะในนามการแสดงภาพยนตร์คายอ้อค่ะแล้วก็คณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงทีมหมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะขอส่งกำลังแรงใจจาก เราทหารที่อยู่แนวหน้ารวมถึง ภาคภาครัฐทุกๆภาคส่วนที่แบบอยู่แนวหน้านะคะดูแลปกป้องประเทศชาติของเรามีกำลังใจนะคะแล้วก็ขอให้ปลอดภัยแล้วก็ขอให้วิกฤตครั้งนี้แบบให้จบลงเร็วๆนะคะส่งกำลังใจให้ทุกคนนะคะแล้วก็พี่น้องที่อพยพนะคะหรือว่าได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ปัจจุบันนี้ก็ขอให้เข้มแข็งค่ะเดี๋ยวเราจะก้าวผ่านไปด้วยกันนะคะส่งกำลังใจให้ค่ะ
ค่ะสำหรับหล้าหล้าก็ขอเป็นกำลังใจให้กำลังใจเด้อค่ะเด้อก็พี่น้องชาวไทยค่ะบ่คนบ่ถิ้มกันแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่พี่ทีมงานแนวหน้าเนาะค่ะเนาะที่ดูแล
สถานการณ์แบบนี้
แม่นค่ะก็เป็นกำลังใจเด้อค่ะหล้าก็ทำบ่ถูกแล้วก็ทีมงานขอเป็นกำลังใจให้เด้อ
อันสุดท้ายตอนครับจบไหม
จะได้จากนะครับคนไทย นำกันนะครับคนอีสาน คนไทย นะครับไม่ว่าจะเป็นทางของอีสานใต้ที่นะครับได้รับได้รับผลกระทบจากการปะทะแล้วก็พี่น้องภาคเหนือด้วยพี่น้องหลายๆจังหวัดไม่ว่าจะเป็นน่านแล้วก็หลายๆจังหวัดที่น้ำท่วมในตอนนี้ก็ขอให้นะครับ ปลอดภัยกัน ทุกชีวิตนะครับเราทีมงานภาพยนตร์คายอ้อแล้วก็หมอลำสาวน้อยแฟนหมอลำสาวน้อยทีมรถแห่สาวน้อยก็จะเป็นกำลังใจให้คนไทยอยู่รอดปลอดภัยนะครับทุกคนแข็งแรง
โอเคครับแต่อินเสิร์ต